สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ที่จะกล่าวถึงสมุนไพรนะคะ คลิปนี้จะกล่าวถึงพืชผักพื้นบ้านที่มีสรรพคุณในการช่วยลดเบาหวานค่ะ
Herbs are Thai wisdom known to bring nature to heal the body in this clip. The second part talks about local vegetables that have properties to help reduce diabetes.
มาที่ชนิดแรกกันเลยนะคะตำลึง ตำลึงเป็นพืชเถานะคะ มีอายุยืน ลำต้นมีมือเกาะค่ะ มักปลูกตามริมรั้วนะคะ สรรพคุณของใบตำลึงมีสารเคมีที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ตำลึงจึงควรนำไปปรุงอาหารให้ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ
Ivy gourd is a long-lived vine plant. Often planted along the fence properties, gourd leaves contain chemicals that help reduce blood sugar levels. Therefore, the gourd should be used for cooking. Diabetic patients.
ต่อไปนะคะเป็นมะระขี้นกนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผักไห้นะคะ เป็นไม้เถาวัลย์ค่ะ ผลเป็นกระสวยผิวขรุขระ ผลดิบสีเขียวนะคะ ผลสุกจะสีส้ม ทุกส่วนจะมีรสขมนะคะ สรรพคุณนะคะ เรานำผลมะระมาคั้นน้ำผสมกับน้ำดื่มนะคะ หรือนำผลไปลวกน้ำร้อนนะคะ จิ้มกับน้ำพริกนะคะ จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลงได้ค่ะ
Bitter gourd is a vine. The result is a rough, unripe, green fusiform. All parts of ripe orange fruit are bitter. Benefits: the bitter gourd fruit is used to squeeze juice and mix drinking water. Or blanch the fruit with hot water and chili paste to help reduce blood sugar to low.
ต่อไปนะคะเป็นถั่วลันเตาหรือถั่วแขกนะคะ ลักษณะเป็นพืชล้มลุกตระกูลถั่ว มีสีเขียวอ่อน เราใช้ฝักรับประทานนะคะ สรรพคุณนะคะ เราใช้ฝักอ่อนสดล้างให้สะอาดนะคะ และต้มให้สุก รับประทานเป็นประจำนะคะ จะสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ
Green peas. Green peas are light green plants in the legume family. We use eating pods. Properties: use fresh young pods, wash thoroughly and boil until cooked. Eating regularly can reduce blood sugar.
ต่อไปเป็นมะระนะคะ มะระเป็นไม้เถาวัลย์มีมือเกาะ ใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ มีรูปร่างคล้ายฝ่ามือ เรียงสลับกัน มีลักษณะคล้ายมะระขี้นกนะคะ แต่ใบใหญ่กว่า และผลยาวรีขนาดใหญ่กว่ามะระขี้นก ผิวขรุขระค่ะ สรรพคุณนะคะ เราใช้ผลสดล้างให้สะอาดค่ะ และผ่าเอาเม็ดออก หั่นเป็นแว่นๆนำไปตากแดดให้แห้งค่ะนำมาชงกับน้ำร้อนนะคะ ดื่มเป็นประจำ จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ
Bitter gourd looks like a small bitter gourd. The fruit is larger than bitter gourd with rough skin. Properties: use fresh fruits, wash thoroughly, cut out the seeds, cut into sunglasses to dry. Use to brew with hot water and drink regularly to help reduce blood sugar.
อย่างไรก็ตามแม้สมุนไพรไทยจะมีคุณสมบัติมากมาย ถ้ามีอาการเจ็บป่วยในปัจจุบันก็ควรไปพบแพทย์ค่ะ
However, even though Thai herbs have many properties, if you are sick at present, you should see a doctor.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมรับฟัง ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ